สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ ที่ <coughs> รู้จักกันดีในเรื่องของ แพนิค นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพวิดีโอเลย เพราะว่าน่าจะยุ่งๆเกี่ยวกับ ผมที่ผมเปิดร้านกาแฟ เป็นสไตล์มินิมอลเล็กๆอยู่แถว โรงกษาปณ์รังสิตนะครับ ฝั่งตรงข้าม ก็อยากจะมาพูดคุยนะ บอกกล่าว แล้วก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลา ที่ ไม่ได้อัพ วิดีโอไปเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างกับร่างกาย ก็มีบ้างนะ เพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ ความเครียด ที่ นอนไม่ค่อยหลับกับที่ใหม่ เพราะเราย้ายมาอยู่ ที่ใหม่แล้วก็เปิดร้านกาแฟ ด้วยเลย นอนไม่ค่อยหลับ เหมือนกับว่า ต้องมีตื่น มาบ้างช่วงกลางดึกนะครับ ลุกเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเปรียบกับที่เดิมก็แทบจะไม่ค่อยได้ลุกเลยนอกจาก เวลาที่เราดื่มอะไรไปเยอะ บางทีเราคนเราเนี่ยฮะ มันจะคิด ไปนำหน้าไป ผมก็เลยอยากจะแนะนำในเรื่องของ ก็คงจะเป็นทางธรรมนะฮะ ผมอยากให้ทุกคน ถ้าเป็นภาวะแพนิคเนี่ย ผมมาคิดดูแล้วบางทีผมคิดไปไกลจนมันทำให้เกิดเครียดและเกร็งอะไรเงี้ย แล้วก็วิตก ไม่สบายใจไม่สบายตัว เรื่องของเงินนี่แหละครับ ที่ทำให้ มีภาวะพวกเนี้ย เพราะเราคิดไปก่อนบางทีเราคิดว่า เอ๊ะ สมมติอย่างผมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะ ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายเยอะ ผมก็จะ เฮ้ย แล้วเดือนหน้าล่ะ แล้วเดือนต่อไปล่ะ เดือนนู้นเดือนนี้อะไร บางทีผมยังต้องแบบว่าปุ๊บ เฮ้ย มันอาการมันแบบ มันมาแล้ว ผมก็เลยบอก เฮ้ย เรา เคลียร์ตรงนี้จบ นะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากัน เรายังไม่ต้องไปคิดอะไรถึงตรงนั้น นะ แล้วก็ ในเรื่องของ การสมถะเนี่ย ผมว่ามันทำให้ คิดอะไรได้หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผมก็ศึกษามาจากหลายๆท่านนะ ที่เป็นนักปราชญ์อะไรเงี้ย ตาม YouTube ผมก็คอยดูอยู่ เพราะบางทีมันก็จริงนะ สิ่งที่ทำให้เราเครียดคือเรา ต้องการการยอมรับมากเกินไปจากสังคม จากพ่อแม่ จากเพื่อน จากใครเนี่ย ทั้งที่จริงแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นนะ คือสมมติถ้าผมหาเงินเนี่ย ผมตั้งใจหาเงิน ในกำลังที่มีนะ ไม่ได้แบบ เครียดจนเกินไป แต่ถ้าแบบว่าคนที่ต้องการที่จะรวยมากๆเนี่ย เขาอาจจะแบบ อาจจะต้อง สู้กันแบบ ข้ามวันข้ามคืนหรืออะไรเงี้ยซึ่งน่าถ้าภาวะแบบผมเนี่ยผมว่า น่าจะทำแบบนั้น ไม่ได้มากแน่นะเพราะเรามีภาวะ ทางแพนิคไปแล้ว ยิ่งเราผมไปศึกษา สมถะอะไรเงี้ยในการใช้ชีวิตในการ ตัดสิ่งที่มันฟุ้งเฟ้อหรือว่าที่มันไม่มีประโยชน์ อะไรมากเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเบามากเลย สบายมากเบาสบายอย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อใหม่ละ หรือว่าเครื่องประดับอะไรพวกเนี้ยก็ไม่มีแค่นาฬิกา ก็ไม่ค่อยได้ คือตัดออกไปเลยแล้วค่าใช้จ่ายอะไรมันก็ดีขึ้นมากนะ มันก็เลยไปโฟกัสในเรื่องของธุรกิจที่เราทำได้ดีนะ แล้วก็ หลายๆอย่างอะ อย่างเช่นทางบ้านผมก็ไม่ค่อยฟังอะไรมากผมก็จะ ปลีกตัวออกมานะถ้าจะพูดถึง เอ๊ะทำไมทำงานนี้ไม่รวยทำไมไม่ไปทำไม่ไปหาอะไรที่มัน ได้ทีเยอะๆอะไรเงี้ย ผมอาจจะโดนกรอกตรงนี้มาด้วย นะ ด้วยมากในช่วงวัยที่กำลังเริ่มจะเป็นในอายุ20กว่าเนี่ย เริ่มจะมีภาวะแพนิคเนี่ย คำพวกนั้นนะมันทำให้เรา รู้สึกเครียดแล้วก็ ทำไม่ได้ผมว่ามันเป็นความคิดของคนยุคเก่านะยุคเก่า ตอนนี้โลกมันไปไกลมาก บางคนนะ เป็นเด็กวัยรุ่นใหม่กว่าเราอีกยังอยากจะใช้ชีวิตสมถะ ยังไม่ได้อยากที่จะแบบโอ้โหจะต้อง เป็นที่หนึ่งอะไรก็ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง เราถูกสอนมาอย่างนั้นจริงๆนะ ในยุคของช่วง 90 80 ปลายๆ 90 เนี่ยผมว่า เราน่าจะโดน สังคมหรือ ทีวีมันกรอกเรามา แต่ตอนนี้ทุกวันนี้มันมีโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกว้างมากแล้วมันก็ทำให้เรา ไปศึกษาในสิ่งที่ มันจริงอะ ชีวิตเราก็ไม่มีอะไรมากนะกิน พักผ่อน นะเลือกกินในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีบางทีไม่แพงด้วยครับ ทำให้ผมรู้เลยว่า ถ้าเราอยากกินจิตเราอยากกินอ่ะอันนั้นนะผมว่ามันก็น่าจะดีต่อเราแหละ แต่บางอย่างเนี่ย บางทีเราไปกินเพราะโฆษณาหรือว่าเพื่อนพูดหรือใครบอกว่ามันแพงมันดีอะไรเงี้ย ผมก็จะน่าจะลดน้อยลงมากนะช่วงนี้ ก็มาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่า มันก็ยังมีอยู่แหละไอ้เรื่องที่เราเครียดเรามีภาวะอะไรพวกเนี้ย แต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเจอสิ่งดีๆเราก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ ลองนำไปใช้ดูนะฮะผมก็ศึกษามาจาก นักปราชญ์หลายท่านนะครับทางโลกโซเชียลนี่แหละครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตาม ถ้ามีประโยชน์อะไรก็ แชร์แล้วก็แนะนำทุกท่านที่มีภาวะแพนิค หรือซึมเศร้าเนี่ย ได้ดูแล้วก็ศึกษาคลิปเก่าๆแล้วก็คลิปที่ผมจะทำออกไปเรื่อยๆผมชอบถ่ายที่รถ <laughs> มันสงบดี นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ